ต่อไปนี้ไม่ได้แล้วนะครับต้องให้ค่าแรงเพิ่มขึ้นมานี่แล้วมันพันกันหมดตอนนี้เนี่ยเมื่อผมก็เพิ่งประชุมเรื่องการศึกษา นะครับเราอยากให้เด็กเรียนอาชีวะมากขึ้น
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเห็นได้ชัดว่าเด็กไปเรียนปริญญากันเยอะแล้วตกงาน
แล้วเด็กก็ตีกันเยอะก็เลยไม่กล้ามาเรียน
แต่ นี่ก็เป็นปัญหาเรื่องภาพลักษณ์
ครับ
นะครับผมต้องแก้ตัวให้อาชีวะนะครับเด็กที่ตีกันในกลุ่มน้อย
ครับ
เด็กต้องเยอะแยะที่เขาขณะนี้เขามีฝีมือเขาอะไรต่างๆและเวลานี้เนี่ยเป็นที่ต้องการ
ครับ
เอกชนก็บอกเป็นที่ต้องการ
ทำงานได้จริง
แต่คนก็ยังไม่ค่อยอยากไปเรียนนะมีเรื่องภาพลักษณ์ส่วนหนึ่งละนะครับว่าไปเรียนอาชีวะเราก็จะแก้
เดี๋ยวคราวหน้าเรื่องเด็กตีกันขออนุญาตสัมภาษณ์อีกรอบนะครับ
ได้ แต่ว่าผมจะบอกว่าแต่ถ้าเรากดค่าแรงอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ใครจะอยากเรียนแล้วก็มาเอาค่าแรงอย่างนี้
ใช่
เราต้องเปลี่ยนแล้วตอนนี้เราต้องพยายามให้ทุกคนมีรายได้ดีรายได้สูง
โอ้มันพันกันไปหมดเลย
มันพันกันไปหมด
มันพันกันไปหมดเลยนะคะ
ครับตรงนี้แหละที่บอกว่าจะต้องทำบังเอิญ2 ปีที่ผ่านมาเราเจอวิกฤตเยอะ
ครับ
นะครับผมก็ขอบคุณประชาชนว่าเราช่วยกันฟันฝ่ามาได้เยอะนะครับ2 ปีเนี่ยหลายเรื่องเลย
ครับ
ค่ะ
นะครับจนเรียกว่าประเทศเนี่ยอยู่ในขั้นวิกฤตโคม่าทั้งเศรษฐกิจทั้งการเมืองเนี่ยก็ผ่านมาได้แต่วันนี้ปัญหาพี่น้องประชาชนยังเยอะมาก
ครับ
นะครับเรื่องรายได้ไม่พอรายจ่ายต้องทำตรงนี้ให้ได้
ท่านขาใจแล้ว
แต่ต้องบอกว่าวันนี้ที่เรามาอยู่ในชุมชนอุจิตรอนุสรณ์ก็เป็นอีก
ครับ
ครับ
บรรยากาศหนึ่งที่ท่านนายกอาจจะได้เนี่ยค่ะเข้ามาถึงบุกครัวเลยนะคะได้มาสัมผัสชีวิตของประชาชนจริงๆ
ใช่
ครับ
เลยนะคะถามถึงเรื่องไข่เรื่องน้ำมันกันเลยแต่อีกมุมนึงเนี่ยต้องบอกเลยว่าเราจะได้เห็นภาพนะคะการทำงานของรัฐบาลที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นก็คือโครงการไทยเข้มแข็งเอามาสร้างบ้านใช่ไหมคะโครงการบ้าน
ครับ ครับ
ครับ
ของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่า
ก็มีหลายในชุมชนตรงนี้เนี่ยเราก็มีหลายเรื่องที่เข้ามาทำ
ค่ะ
ครับ
นะครับมีเรื่องบ้านมั่นคงมีเรื่องของการเพิ่มทุนกองทุนหมู่บ้าน
ค่ะ
ครับ
นะครับรู้สึกว่าก็ทำไปได้เยอะแล้วก็การสนับสนุนการรวมตัวของชุมชน
ครับ
ในการแก้ปัญหาต่างๆ
ถ้าอย่างนั้นคงต้องบอกว่ารบกวนลาช่วงนี้ไปก่อนนะครับถ้าเกิดมีโอกาสมีเวลาคงจะได้คุยกันถึงเรื่องของนี่แหละครับชุมชนไทยเข้มแข็งนะครับแล้วก็บ้านมั่นคงที่เราทำกันอยู่ตรงนี้ด้วยที่เรานั่งกันอยู่นะตรงนี้ด้วย
ค่ะ โครงการ ต้องนะคะ
วันนี้ขอบพระคุณนะครับท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงครับที่ให้
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมาก
เกียรติมาคุย
มากครับ
ค่ะ
กันถึง
ขอบคุณสำหรับอาหารกลางวันด้วยครับ
ยินดีครับเป็นเกียรติเป็นอย่างสูงครับขอบคุณคุณพี่ด้วยนะครับขอบคุณคุณยายด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณยายด้วยค่ะ
แล้วก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมกันมาถึงณเวลานี้ด้วยนะครับนี่คือทั้งหมดของรายการเชื่อมั่นประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์ประจำสัปดาห์นี้ครับ
จากศิลปินไอดอลที่คุณชื่นชอบ สู่ปรากฏการณ์ครั้งสำคัญ
อย่าเพียงจุดนั้นก้าวเข้าไปอย่าหวั่นไหว
คุณพร้อมหรือยังที่จะมาร่วมค้นหาเยาวชนต้นแบบเก่งและดีที่กำลังจะมาเป็นไอดอลของเยาวชนทั้งประเทศ
วันที่ฝันนั้นจะกลายเป็น
To be number one idol.
ตอบตัวเองว่าชอบเป็นอะไรหาตัวเองให้เจอ แบบไหนนะที่เธอต้องการสารและต่อและเติมความฝัน
คณะกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 ขอเชิญชวนประชาชนร่วมสวดมนต์ถวายพระพรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและแสดงความจงรักภักดีในกิจกรรมศาสนมงคลเฉลิมพระเกียรติ 5 ศาสนา คือศาสนาพุทธ อิสลาม คริสต์ พราหมณ์ฮินดู และศาสนาซิกข์ในวันที่ 17 มีนาคม 2554 เวลา 14:30 น.ณ ลานอเนกประสงค์ชั้น 2 ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 ถนนแจ้งวัฒนะ กรุงเทพ ดูรายละเอียดได้ที่ www.prd.go.th
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมงเวลา 10 นาฬิกาค่ะ นายกรัฐมนตรียืนยันปัญหาการขาดแคลนน้ำมันปาล์มจะ สำหรับผู้บริโภคนะคะจะคลี่คลายในสัปดาห์นี้ค่ะ โดยจะตรึงราคาน้ำมันปาล์มบรรจุขวดที่ 47 บาท นาย Abhisit เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรี กล่าวในรายการเชื่อมั่นประเทศไทยกับนายก Abhisit ว่าได้เร่งให้ผู้ผลิตน้ำมันปาล์มออกจำหน่ายให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำมันปาล์มภายในสัปดาห์นี้ หลังลงพื้นที่ตรวจสอบการจำหน่ายเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา พบน้ำมันปาล์มบรรจุขวดจุกสีชมพูยังวางจำหน่ายไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภค ทั้งนี้ขอให้ประชาชนชี้แจงข้อมูลขออภัยค่ะ ทั้งนี้ขอให้ประชาชนแจ้งข้อมูลที่ขาดแคลนไม่มีน้ำมันปาล์มจำหน่าย และอย่าตื่นตระหนกกักตุน อีกทั้งอย่าซื้อแล้วนำไปจำหน่ายต่อในราคาที่สูงกว่าที่กำหนดคือ 47 บาท เพราะผิดกฎหมาย ซึ่งหากพบนะคะ สามารถแจ้งให้เจ้าหน้าที่จับกุมได้ทันที
การซื้อขายในตลาดโลกด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงการคาดการณ์เรื่องของผลผลิตของปาล์มซึ่งจะออกมาประมาณปลายเดือนนี้ถึงต้นเดือนหน้าเนี่ยขณะนี้ก็มั่นใจนะครับว่าภาวะเนี่ยจะเริ่มคลี่คลายลงครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับการเร่งรัดตามโครงการที่จะให้น้ำมันพืชซึ่งขาดแคลนมาระยะหนึ่งเนี่ยไปถึงมือพี่น้องประชาชนในราคาซึ่งเรายังยืนยันอยู่ที่ 47 บาทต่อขวดนะครับก็มีการดำเนินการผมขอเรียนว่าประมาณกลางถึงปลายสัปดาห์นะครับน้ำมันฝาสีชมพูก็เริ่มออกไปนะครับแล้วก็ขณะนี้ เราก็ได้บอกว่าการซื้อขายเนี่ยไม่ต้องมีการจำกัดนะครับในเรื่องของปริมาณ
<laughs> กรมพัฒนาธุรกิจการค้าถ่ายโอนภารกิจงานด้านทะเบียนพาณิชย์สู่เทศบาลและอบต.เพื่อให้บริการงานดังกล่าวสามารถเข้าถึงท้องถิ่นและชุมชนทั่วประเทศ นายบรรยงลิ้มประยูรวงศ์อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเปิดเผยว่าการถ่ายโอนภารกิจงานทะเบียนพาณิชย์ตามพระราชบัญญัติทะเบียนพาณิชย์พ.ศ. 2499 ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาธุรกิจการค้าจังหวัดทำหน้าที่ในการเป็นพี่เลี้ยงและฝึกอบรมเพื่อให้เทศบาลและอบต.ทั่วประเทศมีความพร้อมในการทำงานด้านทะเบียนพาณิชย์ซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปอย่างไรก็ตามกรมพัฒนาธุรกิจการค้าจะยังคงทำหน้าที่ในการกำกับดูแลเพื่อให้เทศบาลและอบต.ปฏิบัติภารกิจให้เป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องและเป็นไปตามมาตรฐานของการปฏิบัติงานที่กำหนดตลอดจนให้คำปรึกษาแนะนำและให้ความช่วยเหลือด้านวิชาการด้วยนอกจากนี้ยังสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมพัฒนาธุรกิจการค้า 1570 ไปต่อกันที่ข่าวต่างประเทศค่ะ ชอนเพนดาราฮอลลีวูดชื่อดังเข้าเยี่ยมผู้นำเวเนซุเอลาโดยทั้งสองพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นสังคมและภาพยนตร์ที่เพนแสดง ชอนเพนดาราฮอลลีวูดเจ้าของรางวัลออสการ์เข้าเยี่ยมประธานาธิบดีฮูโกชาเวสผู้นำเวเนซุเอลาที่ทำเนียบมิลาฟอเรสในกรุงคาราคัสซึ่งเป็นส่วนตัวเมื่อวานนี้โดยบุคคลทั้งสองซึ่งต่างก็มีหัวเอียงซ้ายพูดคุยกันในประเด็นการเมืองเศรษฐกิจและสังคมประธานาธิบดีชาเวสซึ่งเป็นไม้เบื่อไม้เมากับรัฐบาลสหรัฐกล่าวว่าเขากับเพนยังคุยกันเกี่ยวกับภาพยนตร์ที่เพนแสดงเรื่องล่าสุดคู่กับนาโอมิวัตซึ่งเป็นเรื่องจริงของสายลับ CIA ผู้หนึ่งที่บังอาจวิจารณ์การบริหารประเทศของอดีตประธานาธิบดีจอร์จ W. บุชเพนเป็นดาราผู้หนึ่งที่ทุ่มเทให้กับการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมซึ่งเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เฮติเมื่อปีที่แล้วโดยองค์กรของเขามุ่งช่วยเหลือด้านการแพทย์เป็นสำคัญและเพนมาเยี่ยมชาเวสไม่ต่ำกว่า 4 ครั้งแล้ว รับชมข่าวต้นชั่วโมงอีกครั้งในอีก1ชั่วโมงข้างหน้าสวัสดีค่ะ
สนับสนุนข่าวโดย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน
การทำความดีเนี่ยจะมีหลายวิธีแต่ถ้าสรุปให้สั้น ก็คือศีลเป็นคนดีในเชิงพฤติกรรม สมาธิเป็นคนดีในเชิงจิตใจ และปัญญาก็คือการเป็นคนดีในเชิงการเข้าใจโลกและชีวิตอย่างถ่องแท้ ถ้าเรามีศีลมีสมาธิมีปัญญาเนี่ย เราได้ทำกรรมดีสมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว